ครับชาวบ้านบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เขาเมาแล้วอาละวาดเสียงดังเลยแจ้งตำรวจตำรวจไปถึงก็เกลี้ยกล่อมบอกว่าถ้าคุณยังเมาไม่หยุดแบบนี้เชิญไปโรงพักนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าจับคนเมาขึ้นท้ายกระบะให้ไปที่โรงพักเขาดูไม่มีท่าที จะดิ้นจะหนีหรือขัดขืนก็เลยไม่ใส่กุญแจมือ
แล้วทำไมอ่ะ อ๋อ
หลังจากนั้นพอขึ้นท้ายกระบะระหว่างทางเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นแบบนี้ครับ นี่ฮะต้องใส่กุญแจมือแล้วครับเพราะตอนแรกเนี่ยคือมือเขาโล่งสบายมาก
ใช่
ไม่ได้ใส่กุญแจมือฮะ
แล้วเราไม่คิดจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยอ่ะ
เนี่ยจู่ๆคือปีนลงจากท้ายกระบะตำรวจครับแล้ววิ่งตัดไปนู่นนะฮะขึ้นเกาะกลางลงมาตัดหน้ารถคันอื่นแล้ววิ่งแฉลบเฉไปเฉมาสุดท้ายจนมุมนะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยต้องใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่คนก่อเหตุ
อ๋อ โอ้โห เนี่ยคุณไอ้เหลืองๆนี่แหละค่ะปืนไฟฟ้าแต่ตำรวจก็เร็วตำรวจก็ไววิ่งไล่กวดไล่ตามนะคะ
สุดท้ายจับกุมตัวได้เรียบร้อยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่าย 2:30 11 พฤษภาคมครับตำรวจโรงพักโคครามรับแจ้งว่าผู้ชายคนนี้เมาอาละวาดอยู่ซอยนวมินทร์ 76 เขตบึงกลุ่มกรุงเทพไประงับเหตุครับกำลังกินเหล้าขาวอยู่เลยชาวบ้านบอกว่าช่วยจับเขาไปหน่อยได้ไหมอาละวาดโวยวายด้วยความที่เขาไม่ได้มีท่าทีขัดขืนครับก็เลยไม่ใส่กุญแจมือขึ้นท้ายกระบะมีตำรวจหนึ่งนายนั่งประกบแต่เราอาจจะไม่เห็นนะส่วนอีกนายหนึ่งเนี่ยอยู่ในรถครับระหว่างทางผู้ชายคนนี้ตัดสินใจกระโดดหนีแต่สุดท้ายไม่รอดพาตัวกลับไปที่โรงพักประสานเจ้าหน้าที่มาทำแผลครับอาการดีขึ้นก็ปล่อยตัวกลับไปเพราะเบื้องต้นเขาไม่ได้กระทำความผิดอะไรเพียงแต่แค่ว่าชาวบ้านเขาไม่สบายใจกลัวว่าจะอาละวาดและไปทำร้ายคนอื่น นี่ฮะดูสิเหตุการณ์ระทึกตื่นเต้นเลยนะครับ